ได้แจ่วบองมานะคะ แต่มันเผ็ดมากเลย เราก็เลยจะมาแปลง จะลดความเผ็ดลง วันนี้เราก็เลยจะนำมาผัดใส่กับหมูสับนะคะ เราจะเรียกว่าปลาร้าสับผัดหมูสับค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีหมูสับนะคะ ปลาร้าหรือแจ่วบองที่เราได้มา หอมซอยกระเทียมตะไคร้ ใบมะกรูดซอยน้ำตาลทราย หรือจะใส่ข่า และกระชายเพิ่มก็ได้นะคะ แล้วแต่แต่ละสูตรนะคะ เราก็จะนำวัตถุดิบต่างๆมาซอยนะคะ ตะไคร้นำมาซอยหอมแดงนะคะ กระเทียมนะคะ หั่นเตรียมไว้มาขั้นตอนการผัดค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย นำหมูลงไปผัดให้สุกค่ะ เมื่อหมูสุกแล้ว เราก็จะนำเอาแจ่วบอง ที่มีรสชาติเผ็ดมากนะคะ ลงไปผัดรวมกับหมูสับเพื่อลดความเผ็ดลงนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ กลิ่นจะหอมนะคะ เตรียมนึ่งข้าวเหนียวไว้รอได้เลยนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ แต่ละสูตร แต่ละคนจะทำไม่เหมือนกันนะคะ แต่วิธีการลดความเผ็ดค่ะ เพราะว่าที่บ้านเราไม่กินเผ็ดนะคะ ก็ลดความเผ็ดโดยนำหมูสับมาผัดใส่แจ่วบองหรือปลาร้าสับนะคะ จะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ จะเป็นน้ำสุกนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ถ้าใครจะปรุงรสนะคะ ตามชอบได้เลยนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียมที่เราซอยนะคะ ตะไคร้นะคะ หอมซอยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ บางคนอาจจะเติมน้ำมะขามเปียกลงไปก็ได้ หรือจะเติมน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยนะคะ ตามรสที่เราชอบเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ กลิ่นหอมมาแล้วนะคะ สามารถเก็บไว้รับประทานได้หลายวันนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ ทำเมื่อไหร่ก็ อร่อยทุกครั้งนะคะ ทานกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีผักสด มะเขือแตงกวา อร่อยอร่อยเลย จะมีไข่ต้มหรือไข่เจียว มารอก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็น ปลาร้าสับผัดหมูสับนะคะ เพื่อคลายความเผ็ดลงนะคะ กลิ่นหอมๆ ลองชิมรสตามชอบค่ะ ถ้ายังไม่เผ็ดหรืออยากจะเพิ่มความเผ็ด ก็ใส่พริกขี้หนูลงไปได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ทานเผ็ดกันนะคะ เราลดความเผ็ดลง โรยด้วย ใบมะกรูดซอยนะคะ หอมๆ คนให้เข้ากันนะคะ ได้รสชาติที่เราชอบแล้ว ก็ปิดไฟ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ ข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็มารอพร้อมผักสุกนะคะ หรือผักสดได้หมดเลยค่ะ มาค่ะ รับประทานด้วยกันนะคะ